ข่าวดี ลุ้นรอบเก็บตกคนละครึ่งเฟส3 หลังลงทะเบียนเต็ม 28 ล้านสิทธิ์ รัฐอาจเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้ง คนละครึ่งเฟส3 ลงทะเบียนเต็ม 28 ล้านสิทธิ์แล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันอาจมีลุ้น หลังคลังอาจนำจำนวนผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จมาเปิดอีกครั้ง ส่วนผู้ลงทะเบียนใหม่เตรียมรับเงิน 4,500 บาท 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ หลังจากมีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3 ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งหรือผ่าน G Wallet บนแอปเป๋าตังเต็มจำนวน 28 ล้านสิทธิ์ เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยกระทรวงการคลังจะโอนเงินให้ผู้ที่เพิ่งลงทะเบียนเข้าร่วมใหม่ จะได้รับวงเงินรวมรวดเดียว 4,500 บาท ส่วนผู้ที่รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 เดิม จะได้รับอีก 1,500 บาท รวมเป็นวงเงินตลอดทั้งโครงการ 4,500 บาท ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึงเดือนธันวาคม 64 อย่างไรก็ตามขณะนี้นะคะ อยู่ระหว่างการประมวลผลจำนวนผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จ เพื่อประเมินการพิจารณาความเป็นไปได้ในการนำสิทธิ์ดังกล่าวกลับมาเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง สำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ยิ่งใช้ยิ่งได้ หรือผ่าน G Wallet บนแอปเป๋าตังจนกว่าจะครบจำนวน 1 ล้านสิทธิ์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังมีสิทธิ์เหลืออีกกว่า 500,000 สิทธิ์ สำหรับใครที่ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส3ไม่ทันหรือไม่ผ่านนะคะ ก็รอรุ้นกันเลยนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลอาจมีการเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ